สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการให้ต้นอินทผลัมเนี่ยได้ร้องไห้สะอึกสะอื้น ท่านอัลฮัสซันอัลบอศรีรอฮิมะฮุลลอฮ์หนึ่งในชาวซะลัฟพอเวลาพูดถึงหะดีษบทนี้การร้องไห้สะอึกสะอื้นของต้นอินทผลัมนี้เนี่ยท่านก็จะร้องไห้เหมือนกัน บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์อัมมาบะดุ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายครับเราเคยได้ยิน เรื่องเกี่ยวกับต้นอินทผลัมร้องไห้ไหมครับ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ อยากจะให้เรานั้นได้ รู้จักเกี่ยวกับเรื่องของมุอญิซาต บางประการนะครับบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของมุอญิซาตก็คือสิ่งมหัศจรรย์นะครับว่ามุอญิซาตมันจะคำว่าอาญิซาก็คือการที่ทำให้ไม่สามารถเนื่องจากว่าเมื่อได้รับสิ่งนี้หรือมีสิ่งนี้มาแล้วเนี่ย ก็ทำให้ผู้คน นะครับต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะนำมาเยี่ยงนั้นได้ก็คือเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับบรรดานบีและรอซูลเพื่อเป็นการยืนยันเกี่ยวกับความสัตย์จริงของคนที่บอกว่าฉันเป็นนบีฉันเป็นรอซูลเนี่ย แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะส่งเรื่องของมุอญิซาตหรือสิ่งมหัศจรรย์เนี่ยขึ้นอยู่กับกลุ่มชนนั้นๆอย่างเช่นท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะกลุ่มชนของท่านเนี่ยก็จะเก่งกันในเรื่องของไสยศาสตร์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จึงสนับสนุนท่านนบีด้วยมุอญิซาตในการที่ให้ไม้เท้าของท่านเนี่ยได้กลืนกินนะไม้เท้าและเชือกของพวกนักไสยศาสตร์ นะครับหรือการที่ท่านนบีมูซานะครับเอามือเข้าไปที่ใจก็คือตรงช่วงหน้าอกตรงนี้นะครับลงไปเนี่ยแล้วมือออกมาก็เป็นสีขาวของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามในยุคของท่านเนี่ยก็เก่งกันในเรื่องของการแพทย์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สนับสนุนช่วยท่านนบีอีซาด้วยกับมุอญิซาตอย่างเช่นการที่ท่านนั้นรักษาคนที่ตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดคนที่ป่วยเป็นโรคผิวหนังนะครับก็สามารถรักษาให้หายได้ด้วยการอนุมัติจากอัลลอฮ์ให้คนตายฟื้นขึ้นมาด้วยการอนุมัติจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นเดียวกันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนในยุคของท่านก็มีความเก่งกันในเรื่องของคำพูดเรื่องของกวีเรื่องของโครงกรกาบอะไรต่างๆก็จะมีความเชี่ยวชาญมีความเก่งกันจนกระทั่งในตลาดเนี่ยก็จะมีการแข่งขันนะครับนี่คือเรียกว่ามุอญิซาตที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สนับสนุนบรรดานบีและรอซูลที่อัลลอฮ์ได้ส่งมาเพื่อเป็นการยืนยันว่าพวกเขาเป็นนบีและรอซูลที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริง สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการให้ต้นอินทผลัมเนี่ยซึ่งมันเป็นไม้เป็นขอนไม้เนี่ย ได้ร้องไห้สะอึกสะอื้นเนื่องจากการคิดถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหตุการณ์นี้ที่บอกว่าต้นอินทผลัมร้องไห้เนี่ยเนื่องจากว่าตอนนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนที่เวลาจะคุตบะห์จะสอนจะอะไรเนี่ยท่านก็จะใช้ต้นอินทผลัมต้นนี้ในการพิงมัสยิดของท่านนบีก็จะใช้เสาเสานี่ก็จะเป็นต้นอินทผลัม แล้วก็จะมีหลังคาที่ทำมาจากก้านอินทผลัมอย่างนี้เป็นต้นท่านนบีเวลาจะคุตบะห์จะพูดท่านก็จะไปที่เสาต้นนี้ต้นอินทผลัมต้นนี้แล้วก็ใช้พิงใช้อะไรอย่างนี้เป็นต้นในการพูดครั้นเมื่อคนก็จะเริ่มเยอะขึ้นก็มีคนมาเสนอกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยากจะทำเป็นมินบัรมันจะได้สูงหน่อยเพราะว่าคนจะได้เห็นนบีก็จะได้เห็นคนชัดเจนคนที่ฟังอยู่ก็จะได้เห็นนบีอย่างชัดเจนนบีก็บอกว่าอันนั้นก็ทำมาจนกระทั่งทำมาเสร็จแล้วเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ย้ายไปขึ้นบนมินบัรอันนี้พอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปสอนขึ้นไปคุตบะห์แล้วเนี่ยท่านก็ได้ยินเสียงร้องไห้ฮานีนเสียงสะอึกสะอื้นจากต้นอินทผลัมต้นดังกล่าวท่านนบีได้ยินท่านนบีก็ลงมาซอฮาบะห์ที่เขาอยู่ที่นั่นเนี่ยหรือว่าเรียกว่าคนรายงานเนี่ยเขาก็บอกเขาได้ยินเหมือนกัน ได้ยินเสียงร้องไห้ ของต้นอินทผลัมต้นนี้นบีก็ไป ไปลูบไปจับมันและนบีก็ไปกอดมันมันก็หยุดร้องไห้สะอึกสะอื้นนี่คือเรียกว่ามันเป็นคอชาบะห์เป็นไม้แต่มันยังมีความรู้สึกคิดถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่านบีเคยอยู่ที่มัน เคยกล่าวหรือเคยซิกรุลลอฮ์เคยพูดเรื่องราวศาสนาตรงมัน แต่นบีเนี่ยย้ายไปอีกจุดหนึ่งมันก็คิดถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอัลฮัสซันอัลบอศรีรอฮิมะฮุลลอฮ์หนึ่งในชาวซะลัฟพอเวลาพูดถึงหะดีษบทนี้การร้องไห้สะอึกสะอื้นของต้นอินทผลัมนี้เนี่ยท่านก็จะร้องไห้เหมือนกันท่านบอกว่าขอนไม้เนี่ยมันยังร้องไห้เพราะคิดถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วพวกท่านที่เป็นบุรุษทั้งหลายเนี่ยจะไม่คิดถึงในการที่อยากจะเจอกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างนั้นหรือ นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นการสอนเราเมื่อขอนไม้ที่มันไม่ได้มีชีวิตจิตใจตรงนี้เนี่ยมันยังคิดถึงท่านนบีแล้วเราที่มีชีวิตจิตใจเป็นอุมมะห์ของท่าน เป็นผู้ที่ท่านนบีเป็นห่วงเป็นใยเนี่ยเราจะไม่ คิดถึงไม่อยากที่จะพบกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างนั้นหรือ